โดยกรมเจ้าท่าคาดว่าจะสามารถสรุปผลการศึกษา และเสนอขออนุมัติโครงการจากคณะกรรมการนโยบายเรือจะเปิดให้บริการได้ภายในปีพุทธศักราช 2572 อีกไม่นานเตรียมสัมผัสท่าเทียบเรือสำราญอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้มาตร
นำทุกข้อปัญหาวันนี้นะคะไปนำพิจารณานะคะแล้วก็แก้ไขในอนาคตค่ะถือว่านะคะค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนะคะพร้อมคณะในครั้งนี้เดินทางมายังพื้นที่ของอำเภอเกาะสมุยค่ะซึ่งพิธีการนะคะสำหรับการตรวจติดตามโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่ Cruise Terminal แห่งก็ จะ ดูนะคะพื้นที่ต่างๆนะคะความเหมาะสม เทศบาลนครเกาะสมุยนะคะมอบหมายจากสำนักงานเจ้าท่านะคะค่ะ เพื่อทำหน้าที่พิธีกรในการที่ท่านลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่ Cruise Terminal ค่ะ
ในส่วนสำหรับ ในส่วนแรกครับกรมเจ้าท่าขอรายงานในภารกิจของกรมเจ้าท่าครับกรมเจ้าท่ามีหน้าที่หลักๆในการพัฒนาระบบการขนส่งจะมีในส่วนของท่าเรือต่างๆครับท่าเรือชายฝั่งครับทั้งในส่วนของท่าเรือลำน้ำท่าเรือชายฝั่งทะเลท่าเรือเดินระหว่างประเทศครับก็ประมาณ200 กว่าที่ครับร่องน้ำต่างๆครับร่องน้ำเศรษฐกิจก็จะมีร่องน้ำที่สำคัญคือตัวร่องน้ำสงขลาร่องน้ำปัตตานีร่องน้ำบ้านดอนสุราษฎร์สาขาบางปะกงครับอันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำใช้ในการขนส่งสินค้าครับก็จะดูแลกำกับกองเรือครับผู้ทำการในเรือตอนนี้นำเรียนท่านครับว่าจะเป็นโครงการที่เคยทำในอดีตในโครงสร้างพื้นฐานกรมเจ้าท่าสร้างท่าเรือระนองครับมติครม.สมัยนั้นก็ให้การท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นผู้บริหารครับ ส่วนท่าเรือมาบตาพุดเป็นท่าเรือที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีครับอันนั้นตัวเฟอร์รี่ครับที่วิ่งระหว่างสมุยกับดอนสักครับก็จะมีท่าของราชาเฟอร์รี่ท่าของสีคานและก็ท่าดอนสักอันนี้เป็นท่าของกรมเจ้าท่าสร้างครับก็จะ tender boat เรือพี่เลี้ยงจากเรือใหญ่ครับมาขึ้นฝั่งกรมเจ้าท่าเองก็กำลังดำเนินการก่อสร้างท่าเรือรับเรืออันนี้เป็นส่วนที่รับในเรื่องของนักท่องเที่ยวในปัจจุบัน ครับรับเรือใหญ่เป็นโครงการในอนาคตครับท่านโครงการต่อมาครับอันนี้เป็นสถิติผู้โดยสาร
หรือเราจะ แยกด้วยนะใช่ไหมเพราะมันมาก skill set อาจจะคนละแบบกันใช่ไหมฮะอาจจะต้องแยก ถ้าเราบอกจะนะครับยังไงฝาก ด้วยนะครับว่ามันจะมี สามตัวอยู่รวมกันก็คือว่าก็จะมีทั้ง เรือสำราญ
ครับ
มีทั้ง seaplane
ยอแล้วก็ซี
นะครับของกระทรวงท่องเที่ยวคือต้องให้เป็นเกาะสมุยเป็น top 10 เกาะของโลกด้วยนะไม่ใช่ลงทุนเป็นหลายหมื่นล้านแล้วทำไม่ได้นะถ้าต้องทำให้ได้ด้วยนะนี่ผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กแต่เก่งนะครับนี่กล้องมองไม่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ถามว่าหลังจากโครงการเรื่องของท่าเรือเปิดแล้วในส่วนของการเติมเต็มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวน่าจะต้องมีการเปิดเป็นดิวตี้ฟรีเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวเองก็มาก็คือปลายท่าเลยครับ450 เมตรครับตรงแถวเรือสีขาวนะครับก็จะเป็นจุดที่ก่อสร้างตัวอาคาร ในพื้นที่จริงก็จะนะครับที่มาร์คไว้ครับ ปลายท่าเทียบเรือเองครับที่เป็นอาคารที่พักผู้โดยสารกับเรือเทียบครับก็จะอยู่ ระยะจากแนวชายฝั่งออกไป 450 เมตรครับ รองรับเรือโดยสารขนาดใหญ่ได้
พูดเรื่องการรับฟังความคิดเห็นก็น่าจะต้องให้เหตุผลที่ตรงกันนะครับส่วนมากจะตั้งประเด็นเรื่องปะการังเนี่ยก็ต้องมาดูว่าปะการังเทียมให้ปะการังตาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อได้ป่ะ
ถิ่นใครเนี่ย
เชิญคนรุ่นนี้เชิญเร็ว
สสเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ถอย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 
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เอาเสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อยอ้าวเฮ้หนึ่งสองสามเฮ้
สิ้นปีนี้ได้แน่ทุกคนเฮ้ ของขวัญปีใหม่ให้ชาวสุราษฎร์ค่ะ